สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกทรงแสดงความคิดเห็นต่อสงครามในยูเครนซึ่งได้มีการแปลและก็นำมาตีพิมพ์ลงใน วาติกันนิวส์วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาท้องถิ่น โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสตรัสว่าความเห็นของพระองค์การประกาศสงครามโลกครั้งที่สามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อมกันนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสยังทรงมีความเห็นว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียส่งกองกำลังทหารบุกยูเครนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางทีอาจถูกยั่วยุโดยองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต สถานการณ์เช่นนี้ไม่มีดำและขาว บางทีอาจมีส่วนยั่วยุโดยนาโต้ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกแสดงความคิดเห็นในขณะที่พระองค์ทรงปฏิเสธว่าไม่ได้สนับสนุนหรือเข้าข้างรัสเซียโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงประณามทหารรัสเซียว่าป่าเถื่อนโหดเหี้ยมและดุร้ายพร้อมกับทรงยกย่องทหารยูเครนที่มีความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประเทศนับตั้งแต่รัสเซียใช้กำลังทหารในยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสตรัสว่าสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนพร้อมๆกับความขัดแย้งอื่นๆเกิดขึ้นทั่วโลกนั่นหมายถึงสงครามโลกครั้งที่สามได้ถูกประกาศขึ้นแล้วด้วยเหตุนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์จึงได้เห็นสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นในศตวรรษนี้ซึ่งถือเป็นหายนะของมนุษยชาติโลกอยู่ในสงครามสำหรับข้าพเจ้าวันนี้สงครามโลกครั้งที่สามได้เกิดขึ้นแล้วสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงแสดงความคิดเห็นต่อสงครามในยูเครนและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้ ก่อนหน้านี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเคยตรัสไว้เมื่อหลายเดือนก่อนที่ประธานาธิบดีวลา ดิเมียร์ปูตินจะส่งกองกำลังเข้าไปในยูเครนนั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงพบกับผู้นำประเทศหนึ่งซึ่งได้แสดงความกังวลที่นาโต้กำลังเห่าใส่ประตูบ้านของรัสเซียว่าอาจนำไปสู่การเกิดสงครามเพราะนาโต้ไม่เข้าใจว่ารัสเซียเป็นจักรวรรดินิยมและจะไม่ยอมให้อำนาจต่างชาติเข้ามาถึงปากประตูรัสเซียซึ่งสถานการณ์เช่นนี้จะนำไปสู่การเกิดสงครามขณะนั้นโป๊ปฟรานซิสเนี่ยก็ตรัสว่าพวกเราไม่ได้เห็นละครที่แฉเบื้องหลังสงครามครั้งนี้ซึ่งบางทีมันก็มีทั้งการยั่วยุหรือไม่มีการยับยั้งหรือทำให้เกิดสงครามเกิดขึ้นนั้น เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงถูกถามว่าการแสดงความเห็นดังกล่าวของพระองค์ถูกทำให้พระองค์เป็นฝ่ายโปรปูตินหรือเข้าข้างปูตินหรือไม่นั้นโป๊ปฟรานซิสทรงตอบว่าไม่เลยพระองค์ไม่ได้ทรงเข้าข้างปูตินพระองค์แค่ไม่เห็นด้วยกับการลดความซับซ้อนของสถานการณ์เพื่อแยกแยะระหว่างความดีกับความเลวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนั้นพระองค์ก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าเวลานี้สงครามโลกครั้งที่สามนั้นได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ